ถ้าไม่เป็น long coat สำหรับสุนัขคนอันนี้อยากแนะนำให้ใช้ตอนโต
ค่ะ
เอาเป็นของลูกสุนัขดีกว่า จะมีตัวนี้นะคะ
อือฮึ
Mind and Olive เป็นของเกาหลี
อือฮึ
แล้วก็เป็น
อือฮึ
Baby Powder
อือฮึ
กลิ่นอันนี้จะคล้ายๆแป้งเด็กหน่อย
อือฮึ
หรือถ้าคิดว่าจะอาบเองจริงๆ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ไม่แสบตา ของ Perfect Coat ผสมน้ำหนึ่งต่อแปด
อ๋อ ผสมต้องผสมน้ำก่อนแล้วปกติอาบยังไงอะเอาแช่น้ำได้เลยป่ะหรือว่าก็ถูถูถูแล้วเอาน้ำราด
ไม่ค่ะ เอาแชมพู
ต้อง
เอาแชมพูเอ่อผสมใส่ใส่ขวดแบ่งละกัน
อ่า
สมมุติว่าเรามีขวด
อืม
เหมือนน้ำดื่มอะค่ะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งเซนแล้วก็ผสมน้ำเขย่า อาบน้ำสุนัขสองครั้งเป็นอย่างน้อยเหมือนเราสระผม
อืม
ค่ะแค่นั้น
ก็ใช้ฝักบัวหรือจากสายยางอะไรอย่างเงี้ยราดเขาได้คือพี่ไม่เคยอาบ
อ๋อได้ค่ะหนูว่าพี่ใช้สะใช้ฝักบัวดีกว่า
เดี๋ยวคงงงว่าพี่อาบไม่เป็น อืม
อย่าใช้ขันเพราะพี่จะ control น้ำไม่ได้น้ำมันมาเป็นลูกๆ
อืม
แล้วน้องหมาพี่ตัวเล็กนิดเดียว
อืม อืม
ค่ะ แล้วสุดท้ายพี่
แล้วเวลาราดหน้าอย่างเงี้ยคือเขา
หน้าต้องระวังตาเขาไหมปกติ
อันนี้ยากสำหรับมือใหม่ แต่ว่า
อืม
อ่า
ถ้าอย่างนั้นพี่ใช้มือค่ะ ค่อยๆวักน้ำลด
อืม
ลงลงแชมพูน้อยหน่อยอย่าให้เยอะมาก
อืม
ห้ามใช้แชมพูข้นๆนะคะ แชมพูคนผสมน้ำแล้ว อันเนี้ยแปดต่อหนึ่งแชมพูของนอกทุกยี่ห้อให้ผสมอย่างน้อยแปดต่อหนึ่งหรือบางยี่ห้อหนึ่งต่อสิบห้าหรือหนึ่งต่อสิบแล้วแต่ยี่ห้อที่เขาบังคับให้ให้เราผสม
อืม
แต่ส่วนของไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ให้เราผสมน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสุนัขที่ผิวบางอย่างของพี่ที่เมื่อกี้หนูให้ดูขามันแดงอ่อนๆอ่ะจะเกิดอาการแพ้ง่าย
อืม อืม
ไม่ควรไม่แนะนำ
อืมมันยังเล็กไงอาจจะต้องใช้เมของเบบีไปก่อนเนาะแบบนี้อ่อนๆอืมเพราะว่าเรื่อง
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งไปเน้นเรื่องขนขาวเลย เพราะว่าหนูเห็นตรงไหล่ขาน้องเขาค่อนข้างแดง
อืม
นี่มีที่ตักอื้อ
ได้
งั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ค่ะ
ด้วยไหมคะ นี่ไงเอาไหมซื้อให้แคมุนไหมลูก
น่าจะปลอดภัย
ฮะ
น่าจะปลอดภัยสำหรับน้อง
แคมุนเอาไหมถามสิคะ
อะไร
ยี่ห้อนี้ไม่แพงมากแล้วก็ดี
เออที่ตักอื้อเออเอาที่ตักอื้อด้วยไม่ต้องใช้
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของแมว
เอาของแมว
อ๋อของแมวอ่ะแล้วหมา
ใช้แผ่นปูฉี่ไหมคะที่บ้าน
คือที่เขาแข่งมาเหมือนกันนะคะเป็นเป็นแผ่นแผ่น
ค่ะ เป็นประเภทนี้
อะไรคะ
ให้มันหมดไปอะค่ะ
เออเพราะตอนเนี้ยที่ที่กรมที่ปูมันเป็นหนังสกปรก
แต่ต้องให้โตก่อนนะลูก
มันก็จะแบบว่าที่ฉี่เป็นรูๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเป็นช่องของเขาใช่ไหมอันนี้คือที่กัดเล่นใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่มีไซส์เล็ก ใช่
ขัดฟันเหรอคะหรือว่ายังไง
อันเนี้ย ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
มันจะมีอีกประเภทหนึ่งเป็นไม้ แต่ตอนเนี้ยไม่มีของเข้ามาไทยเลยค่ะของมันสั่งจากอเมืริกามันจะเป็นไม้ประเภทกัดแล้วก็กินเข้าไปได้เลยเหมือนพวกหมาที่ชอบกัดพวกแทะขาโต๊ะขา
อ ม อ๋อ โอ้เนี่ยมันกินบ้านตัวเองกัดกัดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นยี่ห้อนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นไม้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อโอเค
โซเอามาสองสามเดือน
Pet
แล้วมัน
แล้ว
Stage
มีที่แบบไอ้กัดไปด้วยมันจะทำความสะอาดฟันไปด้วยเหมือนกันไหมครับ
การกัดแทะมันช่วยทำความสะอาดฟันอยู่แล้วค่ะ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน หรือก็จะเป็นตัวเชือกเนี่ยจะดี เพราะว่าตัวเชือก มันจะช่วยขัดฟันพวกร่องเหงือกอยู่แล้ว
อ๋อ
ตัวนี้เป็น frozen เอาไปแช่เย็นแล้วให้น้องเล่นได้ ส่วนตัวนี้เป็นยางนวดเหงือก
อ๋อ
อันนี้เป็นเซต อันนี้ค่อนข้างคุ้ม
อ๋อเหรอเออน่ารักดีด้วยเนาะ
คุ้มกว่าพวกนี้ อย่างเงี้ยพวกนี้สองชิ้นสองร้อยห้าสิบแล้ว
อย่างงี้ตัวเล็กน้อยนี่ก็กัดได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออเออเอาอันนี้ไหมคะ
อืม
เออ
อันเนี้ยค่อนข้างคุ้ม
ก็คือเอาตัวนี้ไปแช่ใช่ไหมคะตัวกลางนี้
ถ้าเราปกติก็ให้เล่นได้อะค่ะ อันนี้มันเป็น frozen เห็นไหมคะ
อ๋อ
Can do frozen อือฮึใช่
อ๋อคูชูโอเค
อันนี้ขัดฟัน และอันนี้ก็นวดเหงือก อันนี้เป็นของเล่นแบบเซตแบบสามชิ้น
อ๋อ
อันนี้คุ้ม
โอเคได้เอาอันนี้ละค่ะ
ระหว่างรอโมดอาบน้ำตัดขนอยู่นะคะจิ๋วก็มาพักกินขนมมานี่
บลูเบอร์รี่โซดา
อ้าวเด็กจิ๋วอะไรไปกินคะ
บลูเบอร์รี่ของแม่
เปรี้ยว
อ่ะคืนมาเซ็ตทิชชู่นี่
สวีทแอดเดดค่ะ
Addict
ฮะ
แอดดิ
Sweet Addict
สวีทแอดเดดค่ะสวีทแอดเดแม่ขาชื่อร้าน
นี่ของหนุ่มมาแล้วเห็นไหมโอนที่ภูเขาไฟมาแล้วลูกนี่ของเด็กจิ๋วมาแล้วค่ะ
อ่ะน้องพิมหลบก่อนลูกโอ้มีคอนเฟกต์ที่น้องพิมชอบด้วย
เย้
จะกินยังไงคะแคมูล
ตักเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปหน่อย
เย็นอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันเป็นน้ำแข็งใสมันกำลังเย็นอยู่
มันจะไม่เย็นได้ไงคะเด็กจิ๋วตลกแล้วค่ะถ้ามันร้อนเลยครับแปลกอร่อยไหมคะ
ของป๊าป๊าอันนี้อะไรคะช็อกโกแลตปั่นเหรอ
อืม
ใช่อุ้ยมันมีเยอะมาข้างนอกด้วยเหรอเด็กจิ๋ว
ไม่เขาทำแต่งไงเขาแต่งให้มันแบบว่าอย่างนี้
นั่นแหละอยู่ข้างนอกเหรอ
อยากกินนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ใช้มือเหรออ่าได้ได้ได้
ใช้มือเลยเหรอ
อื
ไหนไหนอร่อยไหมอร่อยไหม
ม
อุ้ยเดี๋ยวมันจะเริ่มมาข้างนอกหมดเลยเหรอแคมูล
เดี๋ยวนึงอ่ะยิ้มยิ้มค่ะโอ้
น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายพ่อก่อนลูกอันนี้เป็นบราวนี่ชูวี่ก็เป็นบราวนี่มีวิปครีมมีไอติม
กิน อุ้ยไม่มีแต่ช็อกโกแลตหมดเลยครับเด็กจิ๋ว
จริงๆใช่แล้วของคุณแม่ดูสิคุณพ่อลูกกินกันอะอลังการแล้วดูแม่มีน้ำแก้วหนึ่งของแม่สั่งขนมปังปิ้งก็ไม่ได้เครื่องปิ้งดันเสียอีก
ก็สั่งบราวนี่มาให้แทนไง
แม่ได้ชอบมากเลยนะบราวนี่เนี่ยอืมเอาพ่อลูกแล้วพ่อลูกถ่ายรูปค่ะอืมเป็นบราวนี่โอ้
ไง
บราวนี่ร้อนอ่ะบราวนี่แบบแบบ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่ง ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย